สัน Almera นะครับ N Sport Package ราคาทั้งสิ้นแล้วเนี่ยนะ 650,000 บาท ดีไซน์มาจนถึงเสา C ด้านหลัง สีดำมาจากโรงงานแบบนี้เลย อันนี้คือคันสีส้ม พออยู่กับสีส้มผมว่าก็สวยเลยนะ อันนี้คือตัว VL ด้วยแหละลายแบบ Kevlar แบช N Sport ที่นั่งผมว่าใช้ได้เลยเอาจริงภายในไม่ค่อยเปลี่ยนมาก เปลี่ยนแค่ข้างนอกนะ พวกชุดแต่งที่มันดูสปอร์ตมากขึ้น ชวบกลับมาพบอีกครั้งนะช่อง Cokey P และสวัสดีเพื่อนๆชาว Auto Station ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้จะพาชมรอบคันตัว Nissan Almera นะที่มาพร้อมชุดแต่งใหม่ของเขา N Sport นั่นเองนะครับ ก็ ตัว VL นะครับพร้อมกับ N Sport ในราคาอยู่ที่ 650,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ มีอะไรเปลี่ยนบ้างภายนอกภายในมีอะไรน่าสนใจบ้างบอกเลยว่านี่คันสีส้มคันนี้แล้วก็คันสีเทาคันนั้นนะครับเดี๋ยวจะพาชมทั้งสองคันเลยว่าภายนอกนะพอมันอยู่กับชุดแต่งเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับก่อนไปชมกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง Cokey P และ Auto Station ด้วยนะครับฉะนั้นก็อย่ารอช้าไปชมกันเลยครับผม คุณผู้ชมวันนี้เดี๋ยวจะพาชม N Sport Package นะก็ถือว่าเป็นตัวแต่งออกมาจากโรงงานนะครับโดยรุ่นนี้นะครับสนนราคาทั้งสิ้นแล้วเนี่ยนะ 650,000 บาท คุณจะได้ชุดแต่งแบบหลังคา two-tone แบบนี้ล้อดำนะครับแล้วก็พวกการตกแต่งขอบต่างๆ คือแบบสวยงามมากขึ้นแล้วเดี๋ยวผมไปไล่ detail ตรงป้ายดูว่ารุ่นนี้นะครับ 650,000เนี่ย นะมีอะไรบ้างนะครับดีไซน์โดยรวมเนี่ยจริงๆก็คือตัว VL ที่ราคาเขา 639,000 บาท นั่นแหละนะครับแต่เขาเพิ่มเติมความสปอร์ตมากขึ้น ก็คือแบบเหมือนแต่งมาให้จากโรงงานนั่นแหละนะเรามาดู detail ก่อนแล้วกัน ในส่วนของฝากระโปรงนะครับ พอดีสีนี้สีตัวถังแบบสีเทาแบบนี้มันก็เส้นสายชัดเจนนะครับผนวกกับ แสงสปอตไลท์ที่ลงมาพอดีเนาะเนี่ยสวยงามเลยนะครับชุดโคมไฟหน้าเป็นแบบนี้นะครับเอกลักษณ์ของตัว Daytime Running Light ที่เป็นแบบมุมแมลง นะแล้วก็ตัวไฟหน้าเนี่ยยังไม่ใช่ LED เต็มระบบนะ เพราะว่าไฟเลี้ยวยังเป็นหลอดฮาโลเจนอยู่นะครับแต่ไฟหน้าเนี่ยเป็นแสงสีขาว นี่ประมาณนี้นะครับ ไฟตัดหมอกแสงสีขาวนะครับ เป็นเส้นแบบนี้เลย แล้วก็ กรอบต่างๆเหมือนเดิมนะครับ กระจังหน้าเป็นแบบตัว V Motion นะครับ ชิ้นตรงเนี้ยผมว่าเขาดูดีขึ้นเพราะว่าเขาทำเป็นสีดำอ่ะเป็นแบบรมดำเงาเงา สวยงามเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสีดำ ตัดกับสีตัวถังนะครับส่วนโลโก้ตรงนี้นะฮะก็มีพวกระบบ Nissan Intelligent Mobility นะครบครันเลยส่วนช่องดักอากาศเนี่ยเป็นรังผึ้งแบบนี้ นี่เดี๋ยวผมลองถอยหน้าตรงให้ดู นะหน้าตรงประมาณนี้เลย หน้าตรงประมาณนี้เลยนี่คือ Nissan Almera นะครับ N Sport Package 650,000นะฮะ นี่พอเป็นตัวถัง two-tone ผมว่าสวยอยู่นะ เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ นี่ประมาณนี้ นะครับเรามาดู detail กันนี่เขาบอกเลยว่า รุ่นนี้นะครับเป็นตัว VL นะที่ติดตั้งชุดแต่งมาแล้วนะครับ 650,000 ได้อะไรบ้าง กระจังหน้าสีดำหลังคาสีดำกระจกมองข้างสีดำสติ๊กเกอร์ข้างประตูสปอยเลอร์หลังล้อสีดำนะครับโลโก้ N ที่พวงมาลัยแล้วก็ ชุดบันไดสแตนเลสพรมแบบใหม่แป้นวางเท้าสปอร์ตแล้วก็ โลโก้ N Sport ท้ายรถ นี่คือ Almera N Sport Package นะครับนี่ประมาณนี้เลย จริงๆมันได้สีทุกสีตัวถังนะคันสีส้มนั้นก็สวย นะเดี๋ยวผมลองพาเดินดูคันนี้ก่อนละกันนะครับก่อนไปดูคันสีส้มซึ่งเดี๋ยวคันสีส้มเดี๋ยวจะพาไปดูภายใน นะในส่วนของล้อคุณผู้ชมล้อก็จะเป็นลวดลายประมาณนี้สีดำมาจากโรงงานแบบนี้เลยเป็นล้อขนาด 19565 R15 นะครับเป็นสีดำเงาแบบนี้มานะลำดับถัดมาสติกเกอร์ด้านข้างนะครับเขียน N Sport นะแล้วก็ตัว กระจกมองข้างนะครับสีดำนะมีไฟเลี้ยวมีกล้องมองรอบคันแล้วก็ตัวหลังคา two-tone เนี่ยจะเริ่มแต่ เสา A ตรงนี้ตัดขึ้นไปเลยหลังคาสีดำ เอ้ยผมว่าพอมันทำอย่างเงี้ยสวยดี นะ ทำอย่างเงี้ยสวยเลย เห็นป่ะด้านข้างสติกเกอร์ก็มีมาให้นะครับอันนี้ติด เลือกได้นะว่าจะติดไม่ติด นะครับแล้วแต่จะชอบ นี่สติกเกอร์ N Sport Nissan Sport นั่นเองนะครับประมาณนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันต่อ นะแล้วเดี๋ยวพาไปดูภายใน นะครับนี่คือหลังคาดำเนี่ยจะดีไซน์มาจนถึงเสา C ด้านหลัง นะแล้วก็เส้นสายเนี่ยที่บอกว่าสีตัวถังเป็นแบบเทาอย่างเงี้ย ลงมิติค่อนข้างดีเลยนะฮะ นี่นะครับ ตัวไฟท้ายก็เป็นดีไซน์ลักษณะมุมแมลงแบบนี้ตัว LED Guide เหมือนเดิมนะครับไฟท้ายเหมือนเดิมตัวไฟเลี้ยวยังเป็นหลอดฮาโลเจนอยู่แต่เขารมดำมานิดๆสำหรับรุ่น VL Turbo นะฮะกระจกด้านหลังมีตัว ไล่ฝ้าแล้วครับแล้วก็ตัวไฟเบรกตัวที่3นะครับส่วนสปอยเลอร์ด้านหลังเนี่ยติดเพิ่มเติมเข้ามา มันทำให้ดูเต็มขึ้น นะแล้วก็ตัวแบต N Sport นะฮะส่วน กันชนด้านล่างเหมือนเดิมนะครับชิ้นพลาสติกตรงเนี้ย นะเป็นกัดลายแบบตัวคาร์บอนนะมีไฟทับทิมแล้วก็มีตัว diffuser เล็กๆมาให้ซึ่ง diffuser เป็นสีเดียวกันกับตัวรถ นะฮะท่อออกขวา นี่เดี๋ยวผมลองถอยด้านหลังตรงๆให้ดู นี่คือสีเทานะครับทีนี้เราไปดูสีส้มกันต่อ N Sport พออยู่กับสีส้มผมว่าก็สวยเลยนะ ครับสีส้มเนี่ยมันจะตัดกับชุดแต่งพอสมควรเลย เห็นปะ นี่คือด้านท้ายนะครับอันนี้แบบ VL Turbo นะฮะ อันนี้คือ N Sport เรามาดูสีส้ม อันนี้นะครับสีส้มอย่างที่บอกนะด้านหลังก็ดูตัดมากขึ้นนะครับตัวล้อก็เหมือนกันนะครับแล้วก็ตัว หลังคาเนี่ยก็จะเป็นสีมันไม่ใช่ดำแบบดำด้านนะเป็นดำที่เป็นแบบทำสีแบบ เมทัลลิกด้วยนะครับเป็นดำแบบเงาๆหน่อยนึง นะฮะซึ่งอย่างที่บอกว่าตัวพอสีส้มมาทำใน N Sport Package ผมว่าสวยเลย นะเพราะว่ามันตัดมาก นะตัวกระจกมองข้างนะพร้อมไฟเลี้ยวมีตัวกล้อง360นะครับแล้วก็ตัวสติกเกอร์เนี่ย N Sport พอติดอย่างนี้มันก็สวยดีนะแต่นี่ก็แล้วแต่คนชอบ นะล้อพออยู่กับสีส้มแล้วเป็นอย่างเงี้ยนี่เป็นไง นะครับรวมถึงด้านหน้าเรามาดูด้านหน้ากันนะครับสีส้มด้านหน้านี่ก็สวย เห็นปะชุดโคมไฟหน้าอะไรต่างๆนะตัวกระจังหน้าสีดำตัวตรงนี้ V-Motion ก็สีดำนะครับโลโก้นี่ก็เงาๆนะตามแบบฉบับ Nissan Intelligent Mobility เนาะ นี่ผู้ชม อันนี้คือคันสีส้มแบบติด N Sport Package ประมาณนี้ นะครับเราไปดูภายในกันนะว่า มันเป็นไง ภายในตรงพวงมาลัยเขียน N Sport ด้วยนะครับ นี่แผงประตูนะครับแผงประตูด้านบนก็เป็นตัวพลาสติกขึ้นรูป นะครับตรงนี้เป็นหนังสังเคราะห์โดน stitching สีดำๆนะส่วนตรงนี้เป็นพลาสติก กัดลายแบบเคฟลาเนาะประมาณนี้เลย สวยงามดี งั้นในส่วนของเบาะนั่งนะครับ Nissan Almera เนี่ย นะแม้จะเป็นตัวท็อปแต่ไม่มีเบาะไฟฟ้านะ ตัวเบาะยังเป็น two-tone เป็นเบาะผ้านะครับ สีดำผสมกับสีแบบเทาๆนะเป็นมือปรับทั้งหมด รุ่นนี้นะครับนอกจากพวงมาลัยมี N Sport แล้วก็มีพรม เป็นพรมแบบนี้นะฮะแล้วก็ตัวแป้นเหยียบต่างๆนะที่เป็นแบบทรงสปอร์ต นี่แบบนี้เลยนะครับ ดูดีนะ เอาจริงภายในไม่ค่อยเปลี่ยนมากเปลี่ยนแค่ข้างนอกนะพวกชุดแต่งที่มันดูสปอร์ตมากขึ้น ภายในนะครับสำหรับ Nissan Almera N Sport นะอันนี้คือตัว VL ด้วยแหละก็จะเต็ม ประมาณนี้เลยนะครับด้านบนเป็นพลาสติกขึ้นรูป นะครับตรงนี้เป็นหนังสังเคราะห์สีออกแนวแบบครีมครีมมี stitching จริงด้วยนะครับแล้วก็ช่องแอร์เป็นวงกลมนะตรงกลางจะเป็นเหลี่ยมๆอันนี้ไฟฉุกเฉิน นะส่วนจอมาตรวัดนี่ก็เป็นผสมระหว่าง ตัวเข็มแล้วก็ ดิจิตอลด้านซ้ายจะเป็นจอดิจิตอลสีๆนะครับด้านขวาเป็นเข็มซึ่ง ผมว่ารายละเอียดอาจจะแบบไม่ได้ชัดเจนมากแต่ผมว่ามันก็เพียงพอแล้วมันก็สวยดีกราฟิกต่างๆผมว่าเขาดีไซน์ค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับตัว Nissan Almera คันนี้ นะฮะในส่วนของจอตรงกลางเนี่ยคุณผู้ชม นะฮะจอกลางนี่ก็เหมือนตัวท็อปปกตินะครับไม่ได้เปลี่ยนอะไร นะฮะเป็นจอขนาดใหญ่นะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับมี Nissan Connect นะครับแล้วก็ปุ่มต่างๆก็อย่างที่เห็นเลยนะครับเมนูเพิ่มเสียงลดเสียงกล้อง 360 ก็กดดูได้นะครับโหมดกลางวันกลางคืนนะตรงนี้ระบบปรับอากาศโซนเดียวนะผิวสัมผัสก็ประมาณนี้นี่จอแสดงผล นะแล้วก็อย่างที่บอกว่าจอมาตรวัดเนี่ย TFT 7 นิ้วนะตรงนี้ 7 นิ้ว ตรงนี้เป็นอนาล็อก จอตรงนี้ 8 นิ้วนะครับผมเครื่องเสียง 6 จุดนะครับลำโพง 6 จุด แล้วก็มีระบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวช่วยชะลอความเร็วนะครับช่วยเบรกต่างๆนะครับก็ มีมาเพียงพออยู่นะครับแต่ตัว lane keep ไม่มีนะ คือเวลาออกนอกเลนโดยที่ไม่เปิดไฟเลี้ยวดึงกลับไม่มีนะครับพวงมาลัย multifunction เพิ่มเสียงลดเสียง ปรับจอเปลี่ยนเพลง ปุ่ม back นะครับเป็น grip แบบนี้ด้วย แต่ grip ไม่ค่อยเยอะมากนะครับ grip มีเล็กๆ แต่ผมว่าพวงมาลัย Almera เนี่ย ผิวสัมผัสมันแข็งไปนิดนึงนะฮะอันนี้วางสายรับสายของบลูทูธคุณลองมาจับกันดู เขาบอกว่าเป็นหนังนะ แต่ผมว่าหนังเขาแข็งไปหน่อยอะนะแล้วก็ตรงนี้แบช N Sport นั่นเองนะครับถัดลงมา Power Outlet AUX USB นะครับ แล้วก็เกียร์เป็นแบบนี้นะ ตรงนี้ปุ่ม Push Start Stop นะครับ ด้านข้างเป็นพลาสติกขึ้นรูป นะ ตรงนี้ที่วางแก้ว 2 จุด แล้วก็ตัวเบรกมือ ตัวที่เท้าแขน ที่เท้าแขนเป็นหนังสังเคราะห์สีดำ เปิดขึ้นมานะครับ มี USB 1 จุด USB A นะด้านบนไฟส่องสว่างนะครับ แล้วก็ตัวแผ่นปิดนะแผ่นบังแดดมีกระจกมาให้ นะครับ2บานแต่ไม่มีไฟ ไฟใช้ตรงกลางเอานะครับ แล้วก็กระจกมองหลังตัดแสงไม่อัตโนมัติต้องใช้มือเอา นะทัศนวิสัยต่างๆ ประมาณนี้นะครับผมนั่งก็เอาจริงอะผมว่า Nissan Almera ตัวใหม่สวยนะ แต่ภายในมันมีบางอย่างที่พลาสติกเยอะไปหน่อยพลาสติกขึ้นรูปอะนะแต่การราคา 650,000นะครับที่รวม N Sport เนี่ยผมว่าใช้ได้อยู่ นะก็แล้วแต่กันไป ในส่วนของขุมพลังผมพูดเลยแล้วกันนะครับในส่วนของเครื่องยนต์เนี่ยเพราะว่าเครื่องยนต์เดี๋ยว ย้อนไปดูคลิปอีกคลิปหนึ่งก็ได้นะเพราะว่าผมพูดบ่อยแล้ว รุ่นนี้นะครับมาพร้อมเครื่องเบนซินนะฮะ3สูบขนาด 1.0 ลิตรเทอร์โบนะครับ 100 แรงม้าแรงบิด 152 นิวตันเมตร เกียร์อัตโนมัติ Xtronic CVT นะครับถังน้ำมัน 35 ลิตร แล้วก็เติมน้ำมันได้ถึง E20 นะประมาณนี้เอาละกันนะครับซึ่งรายละเอียดการขับขี่ POV ถ่ายมาให้ชมแล้วนะครับหลักๆโดยรวมประมาณนี้นะครับสำหรับ Nissan Almera ที่มาพร้อมชุดแต่ง N Sport เพิ่งเปิดตัวเลย ผมว่าภายนอกก็สวย ไม่ต้องคิดอะไรมาก ไม่ต้องไปแต่งมาแบบนี้จบเลยแล้วกันเนี่ย ยิ่งสีเทาเนี่ยที่ถ่ายดูตอนแรกอะ สวยเลยนะครับ ก็ใคร ยังไม่เคยเห็นนะครับ ย้อนไปดูได้ต้นคลิปผมถ่ายมาแล้ว ประมาณนี้ครับผม เป็นไงคุณผู้ชมหลังจากที่พาชม Nissan Almera นะครับที่มาพร้อมชุดแต่ง N Sport นะครับก็ตัวท็อป VL เนี่ยจริงๆเขา 639,000 บาทนะครับบวกชุดแต่งไปเป็น 650,000นะครับผมว่าน่าจะถูกใจหลายคนกันเพราะว่าหลังคา two-tone ล้อดำสติ๊กเกอร์สีดำแล้วก็ภายในเนี่ย นะเพิ่มเติมแบชเพิ่มเติมพรมเพิ่มเติมแป้นเหยียบที่เป็นแบบทรงสปอร์ตผมว่าสวยขึ้นเยอะพอสมควรเลยคือแบบถ้าบางคนไม่คิดมากอะนะครับหล่อออกจากโรงงานเลยนะครับก็แล้วแต่คุณผู้ชมแล้วกันว่าจะถูกใจขนาดไหนแล้วก็ชื่นชอบขนาดไหนนะครับคุณผู้ชมคิดว่าสวยไหมมาคอมเมนต์ให้ทราบกันหน่อยว่า การตกแต่ง N Sport แบบเนี้ยมันจบขึ้นไหมหรือว่าคุณอาจจะต้องไปแต่งเพิ่มเติมเองนะครับมาคอมเมนต์มาพูดคุยให้ทราบกันได้เลยครับผมก่อนจากกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง Cokey P และ Auto Station ด้วยนะครับวันนี้ผมคงขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ